หนึ่งสอง อีกทีครับ โอเคจ้า
ครับ มาล่าสุดได้ข่าวว่าเรื่องนี้เราต้องแบบไปลง ลงเขาเรียกว่าอะไร research กับกับกว่าจะได้บทนี้มาถูกปะเข้าไปดูมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆเอ่อ
ใช่ครับเข้าไปที่มูลนิธิมาเขาบอกว่าเนี่ยไปกับพี่ไม้ไปกับทีมงานเนี่ยแหละครับ ก็ เอาจริงๆ ไปก็ได้คุยกับทางน้องๆเองด้วยเนาะแล้วก็พี่ไม้เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดไปไปหาน้องๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ไปคุยกับผู้อำนวยการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พูดจริงๆว่าเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากๆ มากๆจริง ๆ เป็นเป็น เป็นการไปอีกครั้งที่แบบว่าเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แล้วเราก็นำมา ก็จดมาจดมาเยอะมากเลยครับ แล้วก็เอามารวบรวมกับพี่ไม้แล้วก็แล้วก็ acting coach เนาะนั่งคุยกัน แล้วมาหาว่าเราจะทำเพลงออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
พอได้ไปคลุกคลีกับน้องๆเขาจริงๆแล้วจิตใจเรามันเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากๆดีใจมากๆครับผมแล้วก็น้องๆคนน่ารักมากน่ารักจริงๆเลยนะคือแบบว่า คือแบบ เขาเป็นคนห่วงใยทุกคนเป็นคนห่วงใยแบบเป็น caring เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลยครับผมก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่ได้รับบทนี้เลือกรับบทนี้มา
รู้แต่เราเราเป็นคนที่พอได้เจอโจทย์ที่ยากเราก็จะกระโจนเข้าไปแบบ เข้าไปดูเข้าไป ตลอด
แต่ผมว่านักแสดงทุกท่านก็ก็ความจริงแล้วยิ่งบทที่ท้าทายมากเท่าไหร่ยิ่งบทที่มันแบบว่า ยากเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยหรือว่ามีความไกลตัวมากขึ้นเท่าไหร่มันเป็นบทที่ มันดึงดูด เออมันดึงดูดตัวนักแสดงเองให้เข้าไปลองใช้ทุกอย่างที่เราเคยเรียนมา ใช้ทุกอย่างที่เรายังไม่เคยเจอด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพื่อมาพัฒนาตัวละคร
มันต้องใช้ศาสตร์ใดเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องใช้สมาธิหรือสติต้องสูงกว่าคนยังไง
ผมว่า ทุกศาสตร์ของ acting ไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนเนาะทุกคนมี มีความแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ได้เจอครูมาหลายคนก็ก็มีก็ดีใจดีใจแล้วเราก็ปรึกษาครูทุกๆคนเลยว่าแบบว่าเป็นยังไงดียังไงดีแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ จนเราก็เลือกใช้สิ่งที่มัน เหมาะกับเราเข้ากับเราที่สุด
แต่เซฟแต่อัพถอดเตไม่ออกจริงใช่ไหม
เขาบอกว่าดึง character ไม่ได้
เออที่บอกที่บอกบนเวทีอ่ะ
คือบางทีก็เวลาอยู่ในกองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราโอเคมันมี มันมี distraction เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ ทุกอย่างเลยรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย การที่เราเรากลัวว่าเราเข้าไปแล้วเราจะไม่พร้อมเราจะแบบว่า ห้าสี่สามสอง action แล้วเราไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็เลยแบบว่าพยายามไม่ไม่ดึงตัวเองออกมาทั้งหมดหรือว่าไม่ดึงตัวเองออกมาทั้งหมดก็อยากเก็บไว้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดแบบ
เป็นเจ๊ร้อย
เป็นเต้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า
เออ
ก็ ใช่ก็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 ค่อนข้างทุ่มเทพูดจริงว่าทุ่มเทมาก
พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วพอเป็นเต๊ะแบบนี้เราตัวเราเองพอใจหรือภูมิหรือหรือชอบใจเขายังไงบ้าง
พอใจไหมผมว่าผมว่าเขาเป็นเตะที่ที่ ค่อนข้างจะตอบ ทุก ติ๊กถูกแทบทุกอันที่เราที่เราสร้างไว้ตอนแรกมากๆแล้วครับ ก็ดีใจแต่ว่าถามว่าก็ต้องเผื่อใจไว้เพื่อพัฒนาต่อไป
เห็นว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีตัวหุ่นที่เราปั้นไว้ในกระเป๋า เวลาเราเข้าบทในเข้าซีนแต่ละครั้ง
ผมดีใจมากเลยนะคือการที่มีกระเป๋าใบนี้มันทำให้เรา tap character ได้เร็วขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันคือดินเหนียวจริงๆที่ทีมงานแบบว่าทีม art set ไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกระเป๋าเลยแล้วเวลาเราหยิบขึ้นมา
มันจะเข้าเข้า
ก่อนจะเริ่มอย่างเงี้ยมันมันมันเออมันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจที่สิ่งนี้เป็นอีก
เตะมา
เขาเรียกว่า tool ของนักแสดงหนึ่งที่แบบว่าช่วยเราได้เยอะมากๆ
ที่ยึดเหนี่ยว เรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ทำให้เราเป็นแบบ
ของเรา
อาจ
ว่า
ของเรา
จะไม่ถึงกับเครื่องรางนะ เออ
อืม
เป็นอุปกรณ์หนึ่งแล้วกันครับในการใช้
ทุกวันนี้ยังเก็บอยู่ไหมครับหรือยังไง
ไม่เก็บแล้ว
เรา
คืนให้ทีมงานเลยครับผม
เรากลัวเหรอ
กลัวครับ
ไอ้บอกก็
มาล่าสุด
เอาพอขอย้อนกลับไปถามเมื่อเดือนที่แล้วที่เราบินไปรับ
ไปรับ
รับปริญญาโ
ปริญญา
ปริญญาโท
ท
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับ
บอกว่านานแล้วใช่ปะที่บินรับ
ใช่ครับความจริงความจริงอ่ะมันต้องควรจะรับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับแต่ว่าอ่าเนื่องด้วยโควิดเนาะที่เหมือนก็เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ไปแล้วล่ะครับแต่ว่าพอดีว่ามันมีช่วงเวลาที่มันแบบเฮ้ยมันมันมันขยับงานครับแล้วมันว่างพอดีก็เลยแบบว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าแบบเคยไป
ใช่
ไปแต่ว่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่า ดีใจมากๆครับที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเพราะว่าเหมือนเราเคยสัญญาเขาว่าแบบเออเดี๋ยวเนี่ยเรียนจบเดี๋ยวมารับปริญญาแล้วมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผ่านมาสองปีกว่าแล้วแล้วก็ว่าถ้ายังไม่ได้ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปโอกาส
อย่างแฟนก็ชื่นชมมากเห็นอัพทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
โอ้ครับ
ในช่วงนั้น
หนักไหมครับ
หนักเหมือนกันนะ
หนักหนักครับหนักหนัก
อืม
แต่ก็แต่ก็ เวลาก็แบ่งได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ว่าก็ก็พยายามเต็มที่ทุกๆอย่างที่เข้ามาถือว่าเป็นโอกาสทุกๆอย่างที่เราได้รับมาหรือว่าได้รับมอบหมายมาเป็นความรับผิดชอบของเราเราควรจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ในช่วงที่เรียนนั่นคือเรียนเรียนยังไงครับเรียนที่โน่น
เรียนอยู่ที่นู่นเลยครับผมเนาะก็มีบินกลับมาบ้างครับแล้วก็พอเรียนจบที่นู่นแล้วเราก็กลับมาเริ่มทำงานแบบเต็มตัว
เร่งต่อเอกเลยไหม
ครับผม
เร่งต่อเป็นด็อกเตอร์ไหมอะไรยังไงไหม
ไป
แทนเรียนต่อ
ไปไหม
เรียนอยู่ครับก็แบบมีปริญญาเอกที่ที่รัฐศาสตร์จุฬาครับแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จครับก็กำลังกำลังคิดอยู่ว่า
ตอนนี้เรียนอยู่
คือช่วงนี้งานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
เธอไหว เธอไหวใช่ไหม
ต่อไปต้องเรียกด็อกเตอร์อัพไหมหรือยังไงไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องนานนานครับเหมือนกันเพิ่งเรียนเอง
ดูดูเหมือนอัพแบบค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของการเรียนมากๆเลยอันนี้เป็นแบบว่าเป็นความฝันของครอบครัวหรือเป็นความฝันของตัวเองคะที่แบบ
เรียน
คือความจริงแล้วอะผมรู้สึกว่าการการเรียนหรือว่าสิ่งที่ผมเลือกเรียนหรืออะไรเงี้ยมันคือความชอบส่วนตัวมากกว่า ทุกวันนี้มันมีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น short course ได้ certificate หรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าวิชาผมก็เข้าไปดูเนาะวิชาในแต่ละ university แต่ละมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากแล้วคุณสามารถเรียนแปด week แล้วคุณจบแล้วคุณได้ certificate ในความรู้ที่คุณ specific มากขึ้น
อยากได้
มันก็ทุกวันนี้มันมี alternative เยอะขึ้นเยอะมากๆในการเลือกที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ทุกๆคนก็มี option ในการเรียน มากขึ้นเยอะมาก
ที่ว่าเราเองเป็นเด็กเรียนไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่ไม่รู้
หรือว่าพอมันเป็นความชอบเราก็เลยเหมือนทำได้เรื่อยๆ
ทำได้
เรียกว่าอยากรู้มาก
เออ
อยากรู้แค่อยากรู้มากขึ้นอยากรู้มากกว่านี้ก็เหมือนเรารู้ไปหน่อยนึงแล้วเราก็อยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกอะไรเงี้ยเหมือนกัน acting ก็เหมือนกันครับผมพอเราได้เข้ามาทำงานแบบเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็กลับไปเรียนใหม่กลับไปเริ่มโละใหม่กลับไปทำอะไรใหม่กลับไปจัดระเบียบ สัตว์เหมือนแบบ acting เราเรียนมาก็มันมีความสเปซสปะนิดนึงอะไรเงี้ยพอกลับเริ่มโละใหม่เราก็แบบเออสนุกอยากไปอีกอยากทำอีกอะไรเพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆได้ทุกวัน
มีเคล็ดลับแบ่งเวลาไหมคะดูเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างในเวลา
เออหลายอย่าง
หลายอย่างเออ
เดียวกันเยอะมากเหมือนกัน
มาก
ก็ เลือกสิ่งที่สำคัญ ให้เวลาสิ่งที่สำคัญมากกว่า
นั่นคือนั่นคือ key success เลย
ไม่ครับ <laughs> สิ่งที่ทำให้ยังอยู่รอดอยู่ทุกวันนี้
ในเรื่องของการจัดเวลาต่างๆนี้ตัวอัพจะเป็นคนจัดการในเรื่องของการเรียนทั้งงานด้วยตัวเองด้วย
คือถ้าพูดถึงเรื่องการจัดเวลาเนี่ยเราก็มีก็มีพี่จัสตินเนาะที่เป็นพี่ผู้จัดการเราก็คือคอยคอยช่วยคอยช่วยดูเรื่องตารางคอยช่วยดูเรื่องงานด้วยดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มาดูกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเอาแล้วกันว่าว่าช่วงตอนไหนเป็นยังไงตอนไหนเป็นยังไง
แต่เราก็แทบไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ใช่
เออดูเราเป็นคนทั้งบ้างงานด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพอเรา มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่างแล้วเราเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรา
อ๋อ
เราไม่กล้าหยุดอยู่นิ่งๆ
ว่างไม่ได้
แต่ว่าก็
ใช่ไหม
เพิ่มเจ็บเพิ่มสวย
เพราะงานเรายังรออีก
มัน
ครับ
เยอะ
เออมันมีบ้างไหมแบบพอบ้ากับงานเยอะๆทำงานเยอะๆแล้วมันเจ็บ
ผม
ล้า
สุขภาพเรา
ร่างกายล้า
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าก็ก็โอเคเพราะว่าเอาจริงๆร่างกายล้ามันพักผ่อนมันก็หายใช่ไหม แต่จิตใจแค่ขอแค่จิตใจมันยังยังโอเคอยู่ก็ดีก็ก็ก็จะไปต่อได้
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมนะ
ครับผม แน่นอนครับผมก็ทางบริษัท ของของผมเองกับกับทางกับทางผู้จัดการอาจารย์อัพนะครับก็มีผลิตซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ Step by Step นะครับก็ขอฝากพี่แมนกับน้องเบนไปด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้และตัวละครอื่นๆในซีรีส์ด้วยนะครับผมรวมตัวผมเองด้วยนะครับ
ใช่
ก็ ฝากสตาร์ทอัพด้วยครับตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่แบบเข้มข้นมาก
โอเคนะ
จ้าขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ผมขอบคุณมากครับ
ับ
ฝาก
ฝากภาพยนตร์ด้วยได้ไหม สุดท้ายแล้วมันใกล้สุดเลยอ่ะเดี๋ยวเราวางกันมาหมดแล้ว
ฟังเลย
ฝากเลยฝากแฟนๆเลย
แล้วผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับวันที่เก้ามีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์รับรองว่า สนุกมันหลอนเซอร์ไพรส์แน่นอน
เอ
เออ
อ เก้ามีนานะ
ครับผม
โอเค
เยอะแต่
อ่ะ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 